ถ้าไม่ใช้เลขห้าเลขปัญญาแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมเพราะว่าเบอร์มันไม่สมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอยากรู้ชมคลิปนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเบอร์ที่ไม่สมบูรณ์นั้นใช้แล้วไม่ได้ว่าเกิดปัญหาเพียงแต่ว่าการที่มีเบอร์ที่สมบูรณ์เนี่ยการดูโหราศาสตร์มันคือการดูแบบให้มันสมบูรณ์เนาะซึ่งถ้าเกิดมันไม่สมบูรณ์เช่นมีเลขเสน่ห์หมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบการเก็บเงินยากเกิดขึ้นได้เช่นแบบจับจ่ายตามความรู้สึกเป็นคนสวยทรงเสน่ห์หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่เก่งนะก็อาจจะมีปัญหาได้หรือจริงๆแล้วไม่มีเลขปัญญาเป็นคนมีสติมีปัญญาไหมมีเพราะเบอร์เป็นเพียงแค่องค์ประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นการทายทักมันจะได้เห็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือความรู้สึกในช่วงนั้นๆที่เขาใช้เบอร์แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคนไม่มีเลขห้าแล้วจะไม่มีปัญญาอีกอย่างหนึ่งคือการปรับเบอร์เนี่ยเราต้องดูพื้นฐานเก่าๆของเขาด้วยเช่นแบบคนนี้เป็นคนที่มีลักษณะมีความเป็นเจ้าปัญญาอยู่ในตัวเองสูงคิดเยอะละเอียดมากมีลักษณะแบบโดยพื้นเดิมโดยชีวิตเขาเขาเป็นคนเลขห้าการเปลี่ยนเบอร์ใหม่กลับไปเนี่ยเพื่อปรับสมดุลเขาเพราะฉะนั้นบางทีไม่มีเลขห้าก็ไม่ได้เกิดปัญหาซะทีเดียวแต่การใช้ถ้าเกิดมันมันสมบูรณ์ย่อมดีกว่าแน่นอนครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันดีไม่ดียังไงไม่ต้องเชื่อผมมาทำนายก่อนว่าแม่นหรือเปล่านะครับทัก inbox มาขอนัดทำนายได้ครับฟรีไม่เสียเงินครับ